สวัสดีครับผมไอนายนะครับ กลับมาพบกันในวันนี้นะครับกับ นี่เลยครับ headshot ครับผม เดี๋ยวขอ มีเสียงปะเนี่ย ขอเสียงหน่อย โอเคสำหรับวันนี้นะครับผมจะไม่ได้มารีวิวอะไรนานเยอะแยะนะครับก็ นี่ครับวันนี้มีการแข่งขันกันที่หน้าเพจนะครับ ก็ แข่งขันในเรื่องงานอะไรก็ไม่รู้ ตอนนี้ก็อยู่ที่ลำดับคู่ที่ 8 ทีมสุดท้ายก็มีการแจกโค้ดด้วย จำนวน 5 โค้ดครับ สำหรับใครที่เล่นเกมนี้อยู่ก็นี่เลยเข้าไปรับกันได้นะครับ เห็นบอกว่าน่าจะวันนี้เท่านั้นใครที่เจอคลิปนี้ก็รีบ กดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนที่เล่นกันด้วย ตอนนี้ก็คืออ้าวอยู่ไหนเนี่ยครับผมได้มาเพียบเลย วันนี้แจกปืนเพียบเลยครับ แต่เสียอย่างเดียวเป็นปืนเช่าครับผม เพราะฉะนั้นคุณก็เล่นให้มันจบแล้วกันไม่แน่ใจเหมือนกันว่าถ้าลองอยู่ในนี้มันต้องรับภายในกี่วันวะ เก็บได้ 30 เพราะฉะนั้นปืนคุณก็ยังไม่ต้องรับครับผม คุณก็ใช้ทีละกระบอกไป ส่วนอย่างอื่นคุณก็รับไปครับมี อันนี้เหรอ รับให้หมดครับผมยกเว้นปืนครับ รู้สึกว่าจะได้ทั้งหมด3 5 15 ไอเทมทั้งหมด 15 ชิ้น 15 อย่างครับไม่ใช่ 15 ชิ้น ก็เรียกได้ว่าแจกกันเยอะเลยทีเดียวเชียว ตอนนี้ผมเสียใจอย่างหนึ่งคือผมรับปืนมาแล้ว 2 อัน รับมาเพื่อ แล้วรีบใช้ด้วยนี่ครับเป็นลูกซองทหารลูกซองยังไม่มีด้วย แล้วรับมาทำไมวะ ก็อีกอันนึงก็จะเป็นนี่ครับ Scar H นี่ครับอัพเต็มแล้วเรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะแม่นพอสมควรผมเคยได้แล้วก็ลองใช้ไปแล้วเรียบร้อยครับตัวนี้ แต่ลูกซองนี่ ไม่เคยใช้เหมือนกันและไม่คิดจะใช้ด้วย โอเคสำหรับคลิปเนี่ยสำหรับโค้ดนะครับผมทิ้งไว้ใต้คลิปเนาะสำหรับใครที่เป็นแฟนๆ headshot สงครามปืนเดือดก็ เข้าไปรับกันได้ครับผมตอนนี้ก็เนี่ยครับผมอยู่ นี่เลย เลเวล 28 พลังลบก็ประมาณนี้แหละครับพลังยิงก็โอเค พลังยิง ก็นี่ครับตอนนี้ใช้ปืน ม่วงครับ ม่วงบีด้วย ที่สำคัญ ใครที่มีปืนเจ๋งๆก็ ใช้ไปครับสำหรับตัวนี้ให้พันธมิตรใช้ อีกตัวหนึ่งนี่ก็ให้พันธมิตรใช้ตัวเองใช้ม่วงบีเพื่ออะไรก็ไม่รู้ตอนนี้ก็มีอีกตัวหนึ่งครับนี่เป็นปืนกลครับผม เป็น A ครับผมก็เรียกได้ว่าอัพ แรงกว่าปืนหลักอีก ใครที่เอาผมไปช่วยสู้ในพันธมิตรนี่ก็ขอโทษด้วยเนาะที่ผมเอาปืน B ขึ้นก่อน ทั้งที่อันนึงจะ 30,000 แล้วอันนึง 23,000 คิดได้ยังไง โอเคสำหรับใครที่เล่นก็อย่าลืมครับไปรับโค้ดกันรู้สึกว่าน่าจะ ภายในวันนี้หรือเปล่าวันที่ 4วันนี้วันที่ วันนี้เด้วันที่ 4 กันยาโอเครีบแชร์กันรีบแชร์กันนะครับใครที่เล่นก็ สะกิดเพื่อนด้วยโอเคเย่ ใครเล่นก็อย่าลืมทักทายกันได้ หรือจะแจ้ง ID อะไรยังไงแอดเป็นเพื่อนยังไงแบบไหนไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นแอดจาก Facebook ได้ไหมสำหรับอันนี้ ก็โอเคครับผม บาย ง่ายๆสั้นๆ ไม่ออกดิเดี๋ยวเล่นต่อ โอเคครับ บ๊ายบาย